จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับวัดโสธรวรามวรวิหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนกำหนดจัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโสธรวรามวรวิหารและบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทรานะครับอยากจะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภายในงานนี้จะมีขบวนแห่นะครับหลวงพ่อทางบกและทางน้ำนะครับงานจัดในวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นะฮะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อีกงานหนึ่งก็คืองานแข่งเรือพายนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนลำน้ำบางปะกงแห่งนี้นะครับที่หน้าวัด โสธรแห่งนี้ด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับงานที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ครับ